สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Fun Fact with Fafa อีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้องขอโทษด้วยที่2อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้อัพคลิป เพราะว่ามันยุ่งมากอะไม่อยากจะอ้างนะ แต่ว่าแบบยุ่งจริง แต่วันนี้มาแล้วนะ มาพร้อมกับเรื่องราวเทพๆของอียิปต์โบราณนั่นก็คือเทพเจ้าโอไซริส หรือเทพเจ้าโอซิริส ที่เรารู้จักกันนั่นเอง ตำนานของเทพเจ้าโอไซริสเนี่ยมาจากปกรณัมอียิปต์โบราณ เป็นที่นิยมและเป็นที่เล่าขานกันอย่างมากมาย หนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ตำนานเรื่องนี้เป็นที่นิยมก็เพราะว่าเนื้อหาบางส่วนเนี่ยมาไปเกี่ยวข้องและเชื่อมโยงกับความเชื่อของคนอียิปต์โบราณในเรื่องของชีวิตหลังความตายและตัวละครหลักส่วนมากเนี่ยจะมีอารมณ์ นิสัย ภาพลักษณ์ลักษณะที่เหมือนกับคนทั่วไปมันทำให้ผู้อ่านอิน แล้วก็เข้าถึงกับตำนานเรื่องนี้มากกว่าตำนานเรื่องอื่น เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ไปฟังกันเลยค่ะ โอไซริสหรือเทพเจ้าโอซิริสที่เราเรียกติดปากกัน เป็นเทพเจ้าแห่งโลกหลังความตาย วิญญาณและนรก เขาได้มีอีกชื่อหนึ่งชื่อว่าเคนทีอเมนทีอู ซึ่งแปลว่าที่สุดแห่งตะวันตกแล้วก็ได้ปกครองนรกภูมิก็เลยทำให้ได้รับสมญานามว่าเจ้าแห่งชีวิตหรือ King of the Living ทำไมถึงเป็น of the Living ก็เพราะว่าคนอียิปต์โบราณเนี่ยเชื่อว่าวิญญาณเป็นรูปแบบหนึ่งของสิ่งมีชีวิตเหมือนกัน อันนี้เป็นปกรณัมอียิปต์นะ อย่าไปสับสนกับปกรณัมกรีก ไม่เหมือนกัน โอซิริสมีเนื้อหนังสีเขียว ซึ่งในบางตำนานก็จะเป็นสีดำ และด้วยความที่มีความเกี่ยวข้องกับความตาย ภาพลักษณ์ของเขาก็คือจะมีการห่อด้วยผ้าห่อศพ แล้วก็มืออยู่ในลักษณะนี้เหมือนกับมัมมี่อ่ะเขาจะสวมมงกุฎแบบฟาโรห์หรือที่เรียกว่าอาเทฟ ส่วนมือทั้งสองข้างจะถือตะขอกับไม้หวดข้าว ซึ่งมันเป็นสัญลักษณ์ของพระราชา โอไซริสเป็นลูกชายคนโตของเทพแห่งดินเก็ปต์และเทพีแห่งท้องฟ้านัท เขามีพี่น้องรวมทั้งหมด4คนนั่นก็คือเซต เนปทิส และก็ไอซิสซึ่งต่อมาเนี่ยเทพีไอซิสก็ได้เป็นเมียของโอไซริสด้วย แต่นอกจากนั้นเทพีเนปทิสเองต่อมาก็ได้เป็นเมียของเทพเซตเช่นกัน มหกรรมความวนนี่ดอก ว่ากันว่าเมื่อตอนที่เทพเจ้าโอไซริสเจอกับชาวอียิปต์โบราณเป็นครั้งแรกเนี่ยเขาคิดว่าชาวอียิปต์โบราณเนี่ยโคตรจะ uncivilized เลยแกเขาบอกว่าชาวอียิปต์โบราณเนี่ยมีชีวิตอยู่แบบไร้กฎเกณฑ์ ไร้วัฒนธรรม โอไซริสก็เลยมอบกฎเกณฑ์ วัฒนธรรม กฎหมาย แล้วก็ศาสนาเกษตรกรรมให้กับชาวอียิปต์โบราณ ทำให้หลังจากนั้นชาวอียิปต์โบราณเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้น พัฒนาขึ้น แล้วก็พืชพันธุ์ธัญญาหารก็อุดมสมบูรณ์ แล้วเพราะการที่ชาวอียิปต์โบราณชื่นชมและบูชาเทพโอซิริสมากๆ มันก็ทำให้เทพเซตที่เป็นน้องชายของโอซิริสรู้สึกอิจฉาริษยาในความสำเร็จของพี่ชาย และจุดแตกหักของทั้งสองเทพก็คือช่วงที่เทพีเนปทิสผู้เป็นเมียของเทพเซตและเป็นน้องสาวของโอซิริสไปล่อลวงโอซิริสด้วยการแปลงกายเป็นเทพีไอซิส แล้วได้กัน แล้วท้อง แล้วก็คลอดออกมาเป็นเทพอนูบิส กูเป็นเทพีไอซิสกูตบความนางโคตรเลยเคยดู กลับมาที่เทพเซตซึ่งตอนนี้ก็คือแบบกรุ่นน่าดูแล้วอะคือเมียไปท้องกับพี่ชายตัวเองใช่ไหมอ่ะนางจะทำยังไง นางก็เลยจัดปาร์ตี้และจัดปาร์ตี้ใหญ่มากเชิญทุกคนมาร่วมงานแต่ก่อนหน้าวันงานเทพเซตก็แอบไปสั่งทำโลงศพเอาไว้ซึ่งเป็นโลงศพแบบพิเศษแบบที่มีไซส์พอดิบพอดีกับร่างของโอซิริสเลยก็คือแบบ เป๊ะๆอ่ะแล้วก็ทำทีว่าเอาล่ะทุกคนแล้วนี่คือเสียงจากทวยเทพวันนี้เรามีกิจกรรมสนุกๆมาให้เล่นกันด้วยล่ะเห็นโลงศพที่อยู่ตรงนี้ไหมถ้าใครสามารถลงไปนอนได้แล้วร่างกายพอดิบพอดีกับโลงศพอะยกให้เลยคำถามก็คือว่ามึงจะอยากได้โลงศพเอาไปแต่งบ้านเพื่อแต่ด้วยความบ้าจี้อะเพราะแบบอยู่ในปาร์ตี้อะจริตเฮฮาโอซิริสก็เลยลงไปนอนในโลงศพแล้วก็แน่นอนมันพอดิบพอดีเพราะว่ามันตัดมาเพื่ออยู่อยู่แล้วพอโอซิริสนอนลงไปปุ๊บเซตก็ปิดฝาตอกล็อกฝาโลงแล้วก็โยนโลงศพที่มีโอซิริสนอนอยู่เนี่ยลงแม่น้ำไนล์ ปล่อยให้ไหลไปอีกคนอื่นๆในปาร์ตี้ก็คงแบบ โอเค โอซิริสก็ถูกแม่น้ำพัดพาไปเรื่อยๆจนไปออกสู่ทะเลใหญ่และสุดท้ายโลงของเขาก็ไปติดอยู่ระหว่างต้นทามาริสใกล้กับชายฝั่งไบโบรในเมืองฟินิเซียต้นทามาริสก็เติบโตอย่างรวดเร็วจนเขมือบเอาโลงของโอซิริสเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของต้นไม้และอยู่มาวันหนึ่งก็มีพระราชาของเมืองไบโบรสนี่แหละมาเดินที่ชายหาดกับเมียของนางก็มาเห็นต้นทามาริสเขาก็เลยแบบชื่นชมความงามว่าแบบอู้ต้นใหญ่นะเนี่ยกว่าจะใช้เวลาเติบโตมันใช้เวลานานมากเลยนะคุณ อยากได้อะเอาพระราชาก็เลยสั่งให้ทหารเนี่ยมาโค่นต้นทามาริสขนไปไว้ที่วังและทำเป็นเสาหลักใจกลางวังและณที่นั้นนั่นเองที่โอซิริสที่ติดอยู่ในโลงศพก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของเสาหลักวังไปจนกระทั่งโอซิริสตายในขณะเดียวกันไอซิสก็แปลงร่างเป็นหญิงชราเดินทางออกมาจากอียิปต์เพื่อหวังตามหาสามีของตนจนกระทั่งนางเดินมาถึงชายหาดของเมืองไบโบรสไอซิสในร่างหญิงชราก็ได้มานั่งลงทอดกายที่ชายหาดร้องห่มร้องไห้คิดถึงสามีจนกระทั่งมันมีนางในคนหนึ่งเดินมาอาบน้ำแล้วก็เห็นไอซิสในร่างของหญิงชราเข้าก็เลยสงสารก็ชวนกลับวังด้วยกันดีกว่าไอซิสก็เลยได้เข้าเฝ้าพระราชาและพระราชินีซึ่งทั้งคู่เนี่ยรู้สึกถูกใจไอซิสเป็นอย่างมากก็เลยขอให้นางเนี่ยมาเป็นพยาบาลดูแลลูกๆของพวกเขาคนจะได้งานนะมึงนั่งร้องไห้ก็ได้งานไอซิสในร่างหญิงชราก็เริ่มบทบาทการเป็นนางพยาบาลดูแลเด็กๆได้ไม่นานก็คงเกิดเอ็นดูก็เลยหวังอยากให้เด็กๆเป็นอมตะโดยการให้เด็กๆไปอาบไฟซึ่งพระราชินีเดินมาเห็นก็แบบ สติแตกในอีดอก ทำอะไรเอ่ยไอซิสก็เลยคืนร่างกลับเป็นเทพีคนงามอีกครั้งซึ่งมันทำให้ทั้งสองพระองค์ยิ่งตกใจเข้าไปใหญ่ก็คุกเข่าแล้วก็ร้องขอชีวิตแบบไว้ชีวิตข้าเถิดอยากได้อะไรเอาไปเลยไอซิสบอกไม่เอาอะไรทั้งนั้นค่ะขอแค่อีเสาหลักของพระราชวังมึงก็พอซึ่งแน่นอนทั้งสองพระองค์ก็ต้องยกให้แต่โดยดีและเมื่อได้เสามาแล้วเทพีไอซิสก็แบกเสากลับอียิปต์ไปคนเดียวจากนั้นก็ทำลายเสาเพื่อเอาร่างของโอซิริสออกมาไอซิสเอาร่างของโอซิริสไปซ่อนให้ไกลจากเทพเซตในแถบเมืองกันดารของอียิปต์ใกล้ๆกับแม่น้ำไนล์และเพื่อที่จะชุบชีวิตของโอซิริสนางก็เลยออกตามหาสมุนไพรเพื่อเอามาทำยาและในขณะเดียวกันก็ฝากร่างของโอซิริสเอาไว้ให้เนปทิสดูแลฝากไปย่าไว้กับแมวหน่อยดอกและพอเนปทิสเป็นเมียของเซตพวกเขามีความใกล้ชิดกันมากเพราะฉะนั้นอาการต่างๆความลับต่างๆมันปิดกันไม่ได้ เซตก็เลยเกิดสงสัยและจับเนปทิสมารีดข้อมูลจนทำให้รู้ว่าไอซิสได้นำร่างของโอซิริสกลับมาอียิปต์แล้ว เซตก็แบบได้มึงเจอกูเซตรีบไปยังที่ที่ซ่อนศพของโอซิริส จากนั้นก็ฉีกร่างของเขาเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยโปรยไปทั่วอียิปต์ ซึ่งบางส่วนก็ทิ้งลงแม่น้ำไนล์จากนั้นเซตก็หนีไป ไอซิสกลับมาและเห็นว่าร่างสามีโดนฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนางก็สติแตกใช่ไหมกรีดร้องโหยหวน แต่ก็นึกขึ้นมาได้ว่าอีดอกสติก่อน ทำยังไงต่อดี นางก็เลยตัดสินใจออกเดินทางอีกครั้งเพื่อรวบรวมชิ้นส่วนของสามีมาประกอบเป็นร่างเหมือนเดิม โดยได้รับความช่วยเหลือจากเนปทิส เพราะจุดนี้เนปทิสน่าจะรู้สึกผิดมากๆที่ทำให้เกิดเรื่องแย่ๆขึ้น ทั้งสองช่วยกันออกค้นหาจนได้ชิ้นส่วนมาเกือบครบยกเว้นส่วนอวัยวะเพศ เพราะว่าเป็นชิ้นส่วนที่ถูกปาลงแม่น้ำไนล์แล้วก็ถูกปลาออกซิไรคัสเนี่ยกินเข้าไป อร่อยเลยและนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ปลาออกซิไรคัสหรือปลาดุมชีเป็นปลาต้องห้าม ห้ามจับมารับประทานในหมู่ของชาวอียิปต์โบราณ เพราะว่าคงไม่มีใครอยากจะแจ็คพอตจับโดนปลาที่แดกอวัยวะเพศของโอซิริสเข้าไปใช่ไหมล่ะ และถึงแม้ว่าอวัยวะบางส่วนจะหายไปแต่ไอซิสก็สามารถชุบชีวิตให้กับโอซิริสได้สำเร็จ การที่ไม่มีอวัยวะเพศเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้ไอซิสรู้สึกหวั่นเกรงใดๆ นางแปลงกายไปเป็นว่าวบินรอบตัวของสวามี แล้วก็ดึงเอาเมล็ดพันธุ์จากตัวของโอซิริสออกมาใส่ตัวเอง แล้วก็ท้อง แล้วก็คลอดออกมาเป็นเทพฮอรัส โอซิริสก็ได้มีชีวิตอีกครั้ง แต่เนื่องจากมันเป็นการคืนชีพที่ไม่สมบูรณ์เพราะว่าขาดอวัยวะบางส่วนไป มันก็ทำให้เขาไม่สามารถปกครองเมืองได้อีก เขาเลยตัดสินใจย้ายลงไปข้างล่าง ดูแลโลกของคนตายแทน และนั่นก็เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเทพโอซิริสจึงกลายเป็นเทพแห่งโลกหลังความตายเป็นในที่สุด กลับมาที่ไอซิสอีกครั้ง พอไอซิสคลอดฮอรัสออกมานางก็หวั่นเกรงว่าเซตจะมาทำลายลูกชายของนางเช่นกัน นางก็เลยเอาฮอรัสไปซ่อนเอาไว้ จนฮอรัสเติบโตเป็นหนุ่มชาติทหาร ก็เลยไปทำสงครามแย่งชิงอำนาจกับเซต ในบางตำนานก็บอกว่าเซตโดนสังหาร แต่ตำนานส่วนใหญ่ก็บอกว่าเซตแค่พ่ายแพ้แล้วฮอรัสก็ขับไล่เซตออกจากเมืองไป ฮอรัสมอบสันติสุขและกฎเกณฑ์คืนให้กับเมืองและปกครองเมืองกับแม่ของเขาต่อมา เป็นอันจบตำนานของเทพโอซิริส ซึ่งเอาจริงๆ แล้วตัวหลักๆของเรื่องน่าจะเป็นเทพีไอซิสมากกว่า ตำนานเรื่องนี้นะมันเป็นที่นิยมของชาวอียิปต์โบราณ เพราะว่ามันมีครบรสเลยใช่ไหมทั้งสงคราม ความรัก ความทุ่มเท รวมถึงความสำคัญของการมีชีวิตอยู่ และความสำคัญของการเลือกทางในระหว่างที่มีชีวิตอยู่ เราจะเลือกเป็นอย่างเทพไอซิสที่ทุ่มเทให้ความรักพร้อมทำทุกอย่างเพื่อคนที่ตนรัก หรือแบบเทพเซตที่พร้อมจะอิจฉาริษยาในความสำเร็จของคนอื่น หรือแบบเทพโอซิริส ที่ลงไปนอนในโลงศพตั้งแต่แรกทำไมก่อน และนั่นนะคะก็คือเรื่องราวคร่าวๆของเทพเจ้าโอซิริสและตำนานของเขา วันนี้แต่งหน้าไม่ทันเลยมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ หรือว่ามีเรื่องที่อยากให้พูดใน episode หน้าก็คอมเมนต์มาบอกกันข้างล่างก็ได้นะคะ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งข้างๆ subscribe เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนในทุกๆการอัปเดตด้วยนะ มาเจอกันใหม่เฮ้ยลืมใส่ตุ้มหู อีดอกสวย มาเจอกันใหม่ episode หน้าสำหรับวันนี้ bye No นี่มันอินเดีย